พอแล้วค่ะ ก็ Ladies and gentlemen, welcome to my room R5/3 นะคะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะเพื่อนๆ จับสลาก ว่าเราไม่ได้โง่นะคะ รู้เลยว่าจับฉลากโอเคค่ะ วันนี้เราทุกคนเราปล่อยกันมากเลย ไม่รู้ไปไหนค่ะไหนมาค่ะ วันนี้เราจะเริ่มแล้ว ไหนคะกล่องฉลาก มาค่ะ มาค่ะเปิดเพลงค่ะเปิดเพลงใครเต้นใครไม่เต้นออกมาจากคนแรก
โอ้
โอเคค่ะใครอยากทำคนแรกค่ะ
ให้ใครให้ครูไหม
โอ้ ส่งไหมคะ ครูคนแรกครู
ใครมาเลย
ได้ของสาวแซ่บของห้องเรานะคะเธอมาด้วยผมร่อน
เอาไว้ไหนอ่ะ เอาไว้ไหนอ่ะ
เอาไม่เรียกนี่
เอาไป
รับของขวัญต้องมีท่าเต้นรับด้วย
ไว้ตรงไหนก็ได้
ต้องมีท่าเต้นรับด้วยของขวัญ
เออกดดังๆเลยดังๆเลย
มองกล้องค่ะมองกล้อง
เปิดเพลงเปิดเพลง
อย่าติ่งไหมล่ะ เดี๋ยวได้หนึ่งสองสามไปค่ะ
ยังว่าทายอยู่กับซ้ำเรา
ใครก็ไปเล่นต่อไป ไปเลยค่ะ41ใครวะ
โลก
ออมหรือเปล่าออม
โลกเขียว
โอเคแล้ว แล้วพี่เราไม่อยู่อ่ะ
จับแทนเลย
มอบเลยมอบเลย
จับแทนเลย
สามเจ็ด เจ็ดไหนวะ น่าจะของพวกสีขาวๆน่ะเห็นมันถือวาง
คะแนนของขวัญ 222อ๋อ1265 ก็แทนเลยนะคะ ตัดภาพนกเขียวใส่หน้ากู
โอเคได้หนึ่งสองสาม
ของแกของแกได้นะไม่ได้ของนกเขียวนะ
จับเลยจับเลยเขามอบแล้ว
อันนี้เป็นไม่เป็นเท่าไหร่คะ21ค่ะ21 21
พี่เว
21
ไป
พี่เติร์ดเข้ามาค่ะเดี๋ยวว่าเป็น
ผู้ใดยี่เวทวะ
ก็ของขวัญค่ะ
ใครมาเลขที่11
ไปเลยจ้า แม่ถามว่า อุ้ยของใครวะ
ถ้าแก่แล้วสุดท้ายถ่ายรูปโชว์อุปกรณ์ที่ได้นะ
กูนี่อีปีเต้นก่อนเต้นก่อนรับเต้นก่อนรับ
เดี๋ยวของใครวะ
กูนี่บีปีปี
อะไรเด้อ
จ้า
ไง
ไป10ค่ะไป10แตกค่ะทุกคน10 10 10 ว้าว ก็เซ็ตกล่อง
เออมึงจะคว้างคัก บ่ได้หนังสือคักด้วยสู
ยังไม่มีหัวข้าวยังไม่ออกนะคะทุกคน อยากใส่ของมา มาแลกกัน32แตกอีกแล้ว32 32
วันวิสาที่มงคล
ไปแล้ว
สวยเลย
หนึ่งสองสาม สวยจ้า
เดี๋ยวได้บ่ได้หวดกูประกาศถือเมื่อเด้อ Congratulations.
ไปจ้ามาสวยๆจ้า
ให้แต่สตางค์ด้วย
แถมดังเบอร์
39
39
ขอบคุณครู
กูมาได้เอา แม่เคยช่วยได้กู
ย้อนควายตามแต่ปีก่อน แอลลันปัดลันปัดลันปัด แอลลันปัดลันปัดลัน
31 ให้ไปออกมาจับ
อ๋อ
ให้ทำเอง
ใช่
ไปคนเลยไหม18คนเจอ18ขวบค่ะ
เต้นรอเต้นรอ
วันนี้เลขที่18เขาก็จัดเต็ม
มาเดี๋ยว ตัว16 16
เลขที่7
มาทำไมนั่งด้วยกันก็ได้16 16 16 16
ใส่ถุงใส่ถุง
เอากูอยากได้ไข่
ใครวะ ใครจะได้หวดวะ
ทำไมหัวไม่ออก ของขาดรางวัลพิเศษรางวัลพิเศษ
หัว โอ๊ย
มันต้องได้หวดแน่นอนเนี่ยคนนี้เลย
อะไรวะ ในบักขามแน่ๆเลย ไม่แค่พา
ไม่แค่27
ใครวะ
เดียว พี่ไผ่ไม่ใช่กูจะได้ของมึงบ่ไม่เอาเด้อ
โอ้ยรู้ค่ะ
เกือบแล้วเกือบได้16แล้ว 23
แม่ มอบให้มันหน่อย
ตายแล้ว
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไม้แขวนผ้า
มันไม่ยุติธรรม
ไม่แขวนผ้าอีไข่น่ะ
มันเหลืออยู่อันเดียว
อ๋อถ้ามีคนนึงจับได้อีกคนนึงก็จะได้เลยเหรอ
34อ้าวแล้วเหลือใครยังไม่ได้
อ่ะมาถ่ายพร้อมกัน มายืนพร้อมกัน มายืนพร้อมกันเลย
เอามึงก็มอบให้ดิ
เดี๋ยวแกะ รวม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  แกะของขวัญแล้วโชว์ถ่ายรูปรวมจ้า โชว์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  จะมาดูโฉมหน้าผู้ที่ได้ของขวัญปีใหม่กันนะคะ ว่าได้อะไรบ้างได้อะไรคะ
ได้ลูกอมค่ะ
ลูกอม
มวนค่ะตุ๊กตาไม่เกี่ยว
หวด
ได้ผ้าห่มของกูค่ะ
ผ้าห่ม
ขนอจ้าขนอไปทำเล็บ
ขนอ โอ้อันนี้ได้อะไร
มาจ้าห้องน้ำค่ะห้องน้ำห้องน้ำถังขยะค่ะ
อ๋อมาเซ็ตห้องน้ำเซ็ตห้องน้ำ ถังขยะโอ้มาเป็นเซ็ตห้องน้ำเลย
ต้นบัตรกับจานค่ะ
อันนี้ เครื่องครัวเครื่องครัวเหรอ
สบู่ค่ะ
สบู่อันนี้อะไร
หน้ากากค่ะ
หน้ากาก
ใช้แล้วล้างด้วย
ล้างด้วย แหมตากผ้าอันนี้อะไร
แมส
อ๋ออยู่ด้วยกันด้วยอันนั้นน้ำยาปรับผ้านุ่มหรืออะไร
ช็อกโกแลตค่ะ
อะไรนะช็อกโกแลต
แก้วน้ำกับดินสอค่ะ
แก้วน้ำดินสอ
อันนี้ใครอยากสวยก็ต้องส่องค่ะ
ส่องกระจกนะคะอันนี้
ขนมค่ะ
ขนมถ้ามันขนมไม่นัวใส่ผงชูรส อันนี้คืออะไร
อันนี้ลองเขียนค่ะ
ลองเขียน ได้อะไรเอ่ย <laughs> ครบเซต
ซัมมโนครัวค่ะ
ครบเซตครบเซต
ได้สบู่แล้วก็พัดค่ะ
สบู่พัดอ๋อผ้าอนามัยผ้าอนามัยได้อะไรบ้าง
พร้อมทำกับข้าวค่ะ
ทำกับข้าวได้ถุงเท้าด้วยอ๋ออันนี้ได้อะไร
น้ำหอมตรวจ
ของเล่นได้ของเล่น
ได้อะไรไม่รู้ลุ้นมากเลยค่ะ
ตามงบ20 บาทใช่ไหม ได้อะไรนี่ อ๋อ
อันนี้ไม่รู้จะใส่ตอนไหน ถ่ายรูปรวมได้ไหมคะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปรวม
ต้องเกิด
นี่ได้อะไรโอ้เหมือน เดี๋ยวอันนี้เอาไว้เล่นตอนสงกรานต์เหรอ น้ำอบน้ำหอมอันนี้ได้อะไรโอ้ได้อาบน้ำ สุดท้ายได้ไข่